สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ มาแนะนำนะครับสำหรับ แคลมป์มิเตอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นแคลมป์มิเตอร์ รุ่น ST สองศูนย์เก้า นะครับ ราคานะครับ อยู่ที่ หกร้อย นะครับ หกร้อย หกร้อย พอดีเลยนะครับ เพราะเราใช้โค้ด ส่วนลดนะครับ สินค้าตัวนี้สั่งจาก แอป Shopee นะครับ ข้อดีของตัว เจ้า ST สองศูนย์เก้า นะครับ สามารถ วัดแอมป์นะครับ ได้ทั้ง เอ ซี แล้วก็ ดี ซี เลยนะครับ สำหรับ ช่างหรือว่าเพื่อนช่างที่ เพิ่งจะเริ่มทำการซ่อมใหม่ๆนะครับ ใน ถ้าสนใจก็สั่งได้นะครับ ใน แอป Shopee นะครับ ดูจากเทียบ จากราคาตัวอื่นนะครับ ตัวนี้ถือว่าถูกเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าสามารถ วัดแอมป์ ได้ทั้ง ดี ซี นะครับ แล้วก็ เอ ซี เลย เพราะว่าตัวที่สามารถวัดแอมป์ ดี ซี ได้เนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะครับ ที่เปรียบเทียบนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับที่น่าใช้สุดนะครับ ก็ส่วนการใช้งานนะครับ ก็จะเป็นเหมือน คีบแอมป์ทั่วไปนะครับ เล้งตัวนี้ก็จะเป็นวัดโวลต์ สองร้อยยี่สิบ นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ไฟ เอ ซี ไฟบ้านนะครับ แล้วตัวนี้จะเป็น ดี ซี นะครับ ตัวนี้จะเป็นวัด เป็นโอห์มมิเตอร์ไดโอดนะครับทรานซิสเตอร์ต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวัด เฮิร์ตซ์นะครับ อย่างไฟบ้านเราก็ ห้าสิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นวัดอุณหภูมินะครับ ทิม ตัววัดอุณหภูมินะครับ ตัววัดอุณหภูมิก็จะมีสายมาให้พร้อมนะครับ เราจะต้องใช้สาย สำหรับการวัดอุณหภูมินะครับ คือตัวนี้นะครับ เราเสียบเข้าบวกลบ แล้วก็เอาตัวปลายหางตัวนี้ นะครับ ไปวางอยู่ที่เราต้องการวัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็ในส่วนตัวนี้นะครับ จะ เล้งตัวนี้จะเป็นการปล่อยความถี่ออกมานะครับ เพื่อวัดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ บางอย่างต้องใช้ความถี่ในการปล่อยสัญญาณออกมานะครับ เอ็น อี ซี นี้ตัวนี้เป็นวัดไฟนะครับ เราสามารถวัดไฟได้เลยจากด้านนอกนะครับ โดยที่เราใช้มิเตอร์ตัวนี้นะครับ เข้าไปวิ่งอยู่ สาย เข้าไปวิ่งอยู่บริเวณสายรอบๆนะครับ ถ้ามีไฟนะครับ มันจะร้องดังนะครับ ร้องดังทีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ จะเป็นการ วัดแอมป์นะครับ แอมป์ ดี ซี แล้วก็ แอมป์ เอ ซี นะครับ อยู่เล้งเดียวกันนะครับ สำหรับหลายคนนะครับที่วัด เอ ซี ไม่ได้นะครับ การที่จะวัด เอ ซี ได้นะครับ ท่านต้องเปลี่ยนต้องกดนะครับ ในปุ่มสีแดงนี้ก่อนนะครับ ให้มันขึ้นสัญญาณเป็น เอ ซี อย่างนี้นะครับ แล้วท่านถึงจะวัดได้นะครับ แล้วก็ในถ้าเกิดวัดแล้วนะครับ กดซ้ำตัวเดิมนะครับก็จะเป็นวัด ดี ซี เหมือนเดิมนะครับ สามารถเปลี่ยนตัวนี้ได้เลย แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นการล็อกตัวเลข ล็อกตัวเลขเมื่อท่านวัด แอมป์ นะครับ วัดแอมป์เสร็จหมดแล้ว ท่านก็สามารถวัดตัวเลขได้เลยนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะ ทดลองนะครับกับเครื่องชาร์จ ของ Foxer นะครับ เราจะมาวัดแอมป์กันนะครับ เราจะปรับค่าไปที่ ดี ซี นะครับ จากนั้นเราก็คีบสายเดียวนะครับ สายเดียว สายเส้นใดเส้นหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ พอดีสายขั้วแบต หลุดนะครับ หลังจากที่ เรา คีบขั้วแบตเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการวัด แอมป์นะครับ ในเครื่องทำการชาร์จนะครับ จะบอกกระแสด้วย แล้วก็เราจะใช้คีบแอมป์ในการเทียบด้วยนะครับ ตัวนี้เจ็ดกว่าๆนะครับสำหรับ ตัว ST สองศูนย์เก้า นะครับ ตัว Foxer ก็จะบอกอยู่ที่ เจ็ด แอมป์กว่าเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ราคาไม่แพง แล้วก็ไม่แรงมากตัวนี้ นะครับ สำหรับการวัด ดี ซี แล้วก็ เอ ซี นะครับ เหมาะสำหรับเพื่องานโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลอง ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับการวัด แอมป์ ของ ดี ซี นะครับ ถ้าเราจะล็อกตัวเลขนะครับ เรากด ตัวนี้ได้เลยนะครับ ปุ๊บ มันก็จะล็อกไว้ค่า นะครับ ใช้งานง่ายๆนะครับ ราคาไม่แรง หกร้อย นะครับ หกร้อยถ้วนๆเลย เพราะว่า ใช้ส่วนลด ก็เป็นสินค้าที่น่าแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับ เจ้า ST สองศูนย์เก้า นะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัด ดี ซี ให้ดูบ้างนะครับ นี่นะครับ การวัด ดี ซี นะครับ เราบางคนนะครับ บางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ คีบ คีบอย่างนี้เลยนะครับ คีบตอนที่มันขึ้นเป็น ดี ซี อยู่ ดี ซี อยู่ มันจะ อ่านค่าไม่ได้นะครับ เราจะต้องมาปรับ ปุ่มแดงนี้ก่อนครับ ให้มันขึ้นเป็น ให้มันขึ้นเป็น เอ ซี ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ วัดนะครับ มันก็จะอยู่ที่ หนึ่ง จุดแปด แอมป์นะครับ ตรงนี้เปิดพัดลมอยู่ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการใช้งานนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เดี๋ยวมีสินค้า ดีๆ ใหม่ๆ ราคาถูกๆ ใช้แล้วคุ้ม จะมาแนะนำกันต่ออีกนะครับ ขอบคุณครับ